สวัสดีครับ ผมมีนะครับจาก Scgoodhome เนาะวันนี้พามาดู มาชมบ้านนอกโครงการที่สารภีกันนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวขนาด 3 นอน 2 น้ำ 1 โถง 1 ครัว 2 ที่จอดรถบนพื้นที่ 53 ตารางวา ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่จอดรถของทางตัวบ้านเนาะก็สามารถจอดรถยนต์ได้ 2 คันนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆตัวบ้านแล้วก็เดี๋ยวผมจะบรรยายบอกว่าบ้านมีลักษณะยังไงบ้างนะครับ ตัวบ้านจะหันหน้าทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ตัวบ้านค่อนข้างเย็นเพราะว่ามีฉนวนใต้หลังคา แล้วก็หลังคาจะยกสูงกว่าปกติขึ้นเล็กน้อยนะครับ วัสดุที่เลือกใช้ก็เป็นวัสดุเกรด A มาตรฐานคุณภาพสูงนะครับ ออกแบบแล้วก็ก่อสร้างโดยผู้ชำนาญการนะครับ มีระบบน้ำและไฟให้เรียบร้อย อีกอย่างคือเป็นบ้านนอกโครงการจะไม่มีค่าส่วนกลาง ทำให้ประหยัดค่าส่วนกลาง แล้วก็เดินทางง่ายใกล้ตัวเมืองนะครับ ค่อนข้างใกล้มาก location อยู่ที่ดอนแก้วสารภีจังหวัดเชียงใหม่เนาะใกล้กับ วัด ท่าใหม่มาอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาเดินดูกันก่อนนะครับ ตัวบ้านก็ สิ่งที่มีให้เลยก็มีแท้งน้ำปั๊มน้ำ แล้วก็ระบบ กำจัดปลวกเนาะรับประกันให้ 1 ปี เครื่องทำน้ำอุ่นให้ 2 เครื่องเคาน์เตอร์ครัว สนามหญ้าต้นไม้นี่มีให้ปกติเนาะแล้วก็มิเตอร์น้ำไฟแล้วก็ระบบคัทเอาท์นะครับที่มีให้เนาะนี่ก็จะเป็นสวนหย่อมหน้าบ้านนะครับ บ้านก็เป็นสไตล์มูจิมินิมอลนะมินิมอลมินิมอล เป็นไงล่ะภาษาอังกฤษผมตะลึงเลยดิอย่าแซวนะ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถเนาะโอเค อ่ะเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันต่อนะครับ หลังจากพาเดินดูรอบๆแล้วนะครับ เปิดประตูเข้ามาห้องแรกที่เราเจอก็ เหมือนทั่วไปเนาะก็จะเป็นในส่วนของห้องโถงกลางนะครับ นี่เนาะจะเป็นห้องโถงกลางเลยนะครับเดี๋ยวเราแบบแผนกล้องให้ดูนะครับเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องโถงนะครับ นี่ จะเป็นห้องโถงของตัวบ้านนะ นะครับ ข้อดีคือเพดานบ้านค่อนข้างสูงเนาะมันทำให้ตัวบ้านค่อนข้างโปร่งแล้วก็ดูโล่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นในโซนครัวเนาะถูกออกแบบและตกแต่งอย่างดีเลยนะครับ ก็จะมีซิงค์2ซิงค์เนาะเราก็สามารถทำครัวตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เปิดประตูออกไปก็จะเป็นด้านหลังของทางตัวบ้านนะครับ นี่นะครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ครับก็จะเป็นด้านหลังเนาะ ก่อนเข้าอยู่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ พี่เจ้าของก็จะให้ พี่พนักงานทำความสะอาดเข้ามาคลีนให้อีก1ครั้งนะครับ นี่เนาะ แล้วก็เปิดกลับเข้ามาตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องแรกของบ้านหลังนี้เนาะนี่นะครับ เราก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับ อาจจะมีการ หมุนกล้องไปมาเล็กน้อยก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเร็วไปยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ เรา แค่ถ่ายให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆ เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆเอาไปประกอบการตัดสินใจ สุดท้ายยังไงก็ต้องเข้าไปดูตัวบ้านอยู่ดีนะครับ ก็พอดีมีคอมเมนต์ของพี่ๆเนาะเราก็จะนำไปปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆที่ทำให้เสียบรรยากาศหรือหงุดหงิดหรือเวียนหัวยังไงก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำห้องแรกของบ้านหลังนี้เนาะ เมื่อกี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่2เนาะ นี่นะครับ ก็ภายในห้องน้ำก็ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำห้องนอนห้องที่ 3 แล้วก็มีห้องน้ำภายในตัวด้วยนะครับ เป็นห้องนอน master ซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่ของบ้านหลังนี้นะครับทุกคน นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ แล้วก็พยายามถ่ายให้เห็นบรรยากาศหลายๆมุมเนาะเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆที่สนใจกำลังจะซื้อบ้านเอาไปประกอบการตัดสินใจเพื่อ เห็นหลังนี้แล้วก็แบบน้องมันถูกใจพี่มากเลยอะราคาดีอะ 2.1 ล้านราคาพร้อมโอนด้วย 53 ตารางวาพี่อยากได้อะทำยังไงบ้างแล้วก็เข้ามาคุยกันเนาะทักไลน์แอดมาก็ได้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้หรือ เข้าไปที่แฟนเพจ Scgoodhome ได้เลยนะครับ นี่นะครับก็เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับบรรยากาศภายในเนาะทวนกันสักเล็กน้อย 04BH017 บ้านเดี่ยวขนาด 3 นอน 2 น้ำ 1 โถง 1 ครัว 2 ที่จอดรถพื้นที่ก็ 53 ตารางวา ราคาขายก็ถูกมากนะครับลดจาก 2.35 เหลือ 2.1 ล้านบาท ราคานี้พร้อมโอนเลยนะครับบอกเลยว่าถูกมากใกล้ตัวเมืองด้วย เดินทางง่ายนะครับใครที่สนใจอย่ารอช้านะครับเหลือแค่หลังเดียวแล้วสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยทุกช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเนาะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเราจะมีบ้านสวยๆงามแบบนี้มาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับแล้วเจอกัน